ไป้องให้สบายดีกดดี่ซี่ก่อนดอกดอีกแล้วกดมาได้ยืนน้ำมั้งเหร พักวะอ่าช้าถูกเด้อเนี่ยจากเงี้ยวใช้ลอกก็ได้มันก็นมีบอลเปิดบอลปิดได้เช้าแล้วก็ไปใส่ข่าเทียมทีเต็มเปี่ยมเพิ่มเป็นเองแล้วอืมสวเยแบบตัวเองเด้อ่าเอาลองเอานั้นใส่เใส่กล้องได้บ่ ใส่ประจำ ok> อาเข่ากล้องหันบอมันมีมันมีบอนเปิดเวลาเปิดอยู่เบอก็ได้เขากับบหูใส่นะคะนะหูแต่ออกมามาที่นี้มันคือเปิดอยู่ว่ะเจะต้องเอาขึ้นกัน เบิง mm. ิธ right. ีกอนผู้ออกมาต้องใสเอินเป็นก่อนได้จะไปให้ผู้ไสกันจะให้ผู้ไสมันไข่ได้ตัวนี้แต่ว่าผู้ไข่ตัวใด้เอออันนี้ลง แล้วยาขี้เงียวกับสบายนางอะไรนี่อนนีคือเาะเนี้าม,ม,มัมีเล็ข้ามอยู่จะเปิดเหอได้หยิกวางยูนิ่ก็ได้ ไปทรงสก,กานแม่อยากไปน้ำบอเลยมีรถจะมีบอลให้เจ้านอนไปไปบ่นอ,นอนยู่เตียงซื่อๆนอนยู่เตียงคือจังสิ่นี่แหละฮะบ่ยากี้อยากไปบ่ขันอยากไปสิพาไปอือขันอยากไปไรอื ท่านพอจะไปกับตามใจได้ากไปบ่ลูกบ่ยากเลยมีทีมงานแับหลายคนซอยจ้าน่ะมันบ่ามันมีเตียงนอนเขามีเตียงนอนอยู่ในรถเขาไปบ่ไปเบิ้งบ่แทงหัวเข้าไปเลยลูกแพะมาแล้วบ่ไปบ่ไป อืนยันยากไปอบนนี้ไอ้นเตียมบวดละก็เเจียนทรงสกานกระดุมเสื้อดดบนี้กระดุมเสื้อเฮียจนกระดุมเสื้อเฮียกระดุมเสื้อเฮีย ชาชุบแม่ขาวจะแม่ขาวจะคนนี่ค่ะคนอ่ากินข้าระบบเข่าย่างยังย่งเห็ดเียกแล้วก่อนคนละแล้วเ,เ,เวียกแลวกววก้วงานก่อนกินพร้อมกัน คนน้อยอ้อบวดันบวดให้แม่ได้หรือเด้อแม่แเ,ตตแเราเก่งใจอิตนเราเราเก่งใจเราสงอยากไปเราเราเก่งใจฮะนะเอาจากมาซอสตาเขาจิ้มย่อยอ แม่หลัะสามคนเมื่อกี้ตอบ้างแล้วตออ่าบ้างขึ้น สาธุน้ำเพันในเด้อสาธุสาธุสาธุาธให้เพลนไปส่งแม่เนาะสูส่สวรรค์เนานะให้เพลนได้ส่งแม่เพลน ยกไปเลยเครื่องไนเครื่องเราเออเอาออกไปเลยเขาไปบะเป็นยังฮะเขาไปวะเราต้องเกลี่ยไก่ไม่มีโลดน่งได้สบายนอนไปก็ได้โ่อย่าไปส่งเมย์เธอสุดท้ายวะโ่อย่าไปเห็นเมย์เธอสุดท้ายสมหมดโบ่เน่คขันมาจุ่มเมย์ปุ๊บเอามาส่งเลยไปเนาะ เอายากใคไไ้ไปเนาะไปเนาะไปเนาะโอเคเออบัจจิตไปอือไปาัล้วแล้วเตรียมลดแล้วไปหาเพิ่นเนอ้อไปแล้วเก่งใจ ไปสแล้้วบัดนีเอาเพื่อนไปเมึงแม่เพื่อนเธอสุดท้ายนะมันไปจูดเป็นอย่างไรดีเออเฮากับมีรถกู้ภัยกับเพื่อนนอนไปเพื่อนย่านเพื่อนเก่งใจกันนอนไปน่อง่ไหนเอาเตียงมาใส่แนนเอาเตียงมาใส่เก่งใจเพื่อนเก่งใจ เก่งไงยันต้องได้ไปเนาะเดือสุดท้ายเนาะอยากให้เธอสุดท้ายทรงแม่อันนี้เขาก็เฮ็ดเพื่อแม่เพื่อนนี่แหละก็เฮ็ดเพื่อพวกเพื่อนนี่แหละบริเฮ็ดเพื่อผู้อื่นดอกที่นี่นะกระเพิ่งเบ้จุดนะจุดลบบรลมหายใจนะไปไปทรงแล้วไปทรงแล้วสาธุขอยถือเดอเสี่ยงเงินมาซอยคน เอาละไปมันแล้วนนโนนพวแก้วหอมได้ยู่ทั้งหลังอันนั้นเดออยู่ทั้งหลังอเขาเอิ้นมาทั้งหลังอัน,อนเอาเข้าไปให้พาเลยลูกเอาเข้าไปอยู่ทั้งหลังอันนั้นนะจะดินจะสันอยู่รถดหงยกัดเสื้อน้ําน้ำแดงน้ำเขียวซีตุ เอาไว้ให้คุณไปบวชคุณโหลดดูโหลตู้อะไเดยวก็เอไว้เอาไว้รถตู้ไปใส่ของคุณแล้วก็ตุนให้ากันแล้วให้อันที่บวชใหม่นี่ไม่เอาของดื่มเขาอ่าอน้ำดื่มใหญ่เขาโค้งว่าอาโอชี่ใหญ่ก็ได้ด้วยแล้วผู้กินโอชี่ขอของดื่มซะเบาไหวนั้นน้ำตาลขึ้นนะน้ำตาลขึ้นตา วันนี้พี่น้องบอเอ้ยกับมแต่พี่น้องพี่น้องห่างๆเด้อพี่น้องห่างๆสลดยกับบุคคลได้อยู่กับเพื่อนพี่น้องกับบุคคลได้อยู่เนาะสลดยกับเมนเมนเราอืณไข่อยู่ไก่กัน,นแน่กเราอยู่ไก่พี่ไก่น้องอือแต่ว่ายา,นนามมีอย่างละมหากันเรา แต่ว่าให้ก็ต้องห้ามลงไปก่อนแล้วไปเอาน้องคนเจ็บหันขึ้นรถไปน้ำทรงสการแม่แล้วมาต้องมาว้าวคอยออกมาแล้วอืมคอยสั่งแต่เมื่อคืนบอกให้เอา้อบมานำคอยได้เอามาเองเอาเตียงเอาเรือลเอาียมา เตียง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 เอาบอดขึ้นก่อนแล้วจึงเอาเราลงเตียงพอเราจะอุ้มอุ้มให้เราอุ้มเอาย่เราเจ็บมานะให้เราสู่ก้นขึ้นจะซื้อแล้วก็จึงเอาบอดนั้นให้เราตูดก้นมามาชิซะ ผู้ใดกระซงมาขอคอยว่าเอ้ยอยากได้คนน้อยไปเลี้ยงด้ว่าโอ้เชอไปเลี้ยงได้บ่ว่เออกับคันมีผู้อยากเอาไปเนาะก็เอาไปผู้เป็นยังกับอันนั้นด้กับต่างซอยด้ย่านย่านเขาเจ้าเลี้ยงขาจ้าสีผู้สีใสมันใหญ่แล้วนะเออคอยก็ลองเอาไปเบื้องหั้นบ่ได้ก็เมามาคืนกัถ้าสมมติว่าเอาไปเอาไปสอนไปยังคนเถ่าพอตู้นี่คนแถากับมีคนอยากเอาไปเลี้ยงอยู่บ่ว่าฉัน ต้องถามต้องถามเจ้าตูก่อนเจอเอ้ยจะน้อยมีคนจะหเหรอจไปเลี้ยงไปบ่ลูกไปบ,บ่บ่็อกู๊บ <c oughs> บู๊บเมนมันมันอนาคตน,นบวชเลยบ่ลูกบวชเลยบ่บวชเลยบ่ะบวชเลยเนาะบวชเลยซะบวชเลยแล้วสิเป็นแม่ค่ำหรอกไปเออสิเป็นแม่เลี้ยงอเอาแม่ค่ำไป ไปยูเวียงพุ่นน้ำบวชแล้วไปยูเวียงพุ่นบวชเลยซะเนาะเขาบวชเลยสะนุ่งผ้าเหลืองคือคือ,คอกอระหันบวชแล้วก็เฮียนนี่ีาไปเพื่ออนบวชเฮียนออไกไม่โอ้ไม,ม,ม่ข้าใกับไปยูเวียงพุ่นเลยแน้นบวชแล้วเขาจะเป็นแม่ค้าให้ดอกไปไอื แมนแมนแมนโอ้แล oh, oh, ้วคันคันบวชแล้วไผยสิเบิรงแล้วเนาะคันน้องโบยู่โอ้ตายละแต่ก็ต้องเบิรงตัวจริงบอเบิรงตัวจริงก่อนบอบองเธออายแล้วเบิรงได้หรือเราดูเลสตัวเองได้บอนั่นจะให้เราเขาเสี่ยงเราไปปวดก่อน เขาเชียเราไปปัวเชียรเราไปเบิ่งปัวแล้วก็คันว่าได้แล้วก็ชิมันไปขอขาเทียมเออให้เราไปมาเองได้ฮานาเออแมนแม่เลยอันสาวไกลบ้าถึกละงามทำใจดีที่สุดเลยต้องต้องอ่านั่งก้นเนาะต้องอะไรวาต้องคิดซอยตัวเองได้แล้วก็คุณก็ต้องหาอยู่หาถินแมนบอเออช่วยคนมันไปใส่สกายเลยจะคนงามใจดีที่สุดใช่ทุกให้ร่ำให้รวย ไอแต่ว่าเบิ่งว่าอันเราวิป,ปัวได้บบผู้นั้นหันเบิ่งว่านะเนาะเพราะว่าจบจากนี้ไปกับบ้านแม่าสิเล้วงานเนาะคือเนื่องกับแม่ต้องจะดูแลผู้น้อยนี่อยู่ว่าจะใช้ชีวิตจังไดต่อไปแล้วก็อีกผู้หนึ่งคือต้อง ขีการเนาะจะเอาแล้วไปใช้ชีวิตจังใดหรือว่ายูจังใดหรือใช้วิถีชีวิตหรือจะหาการปีนปวัวแบบไดนี่ก็ติดตามกันต่อไปเนาะเขายังบู้ว่าอนาคตเขาจะชีวิตังใดแต่ก็ติดตามไปน้ำกันทันแหละเบิงเบิงคันบราน,นองไปทางไฟบวชกะสีได้ทรงบวชเลยเนาะเพราะว่านุ่งคันเหลืองขึ้นขึ้นดิอ่าเพราะว่า บบมีพอ่อบบมีมบแม่สิบ่เหลือไผ่แล้วมีแต่สามไอ้น้องโคโลเนาะอ่าไอ้มีกระสิพอบาอยู่แต่ว่ายังเหลือคันว่าผู้นั้นไปบวชผู้น้อยไปบวชไอ้ไอ้ก๊กก็ต้องไปการไปเวียดจริงสินะไอ้ก๊กขู่ไอ้ก๊กต้องไปเวียดหาเงินมาเลี้ยงน้องแล้วผููพิการหันสีมีไผ่เบิง้งแบบนี้คันว่าน้องไปบวชสิอันนี้ก็ต้องไปไปเบิ้งน้ำกันเนาะ จ้างนายชิ่าเอาตัวเองรอดผู้เดียวสิต้องต้องซอยซอยกันพยุงกันไปครอบครัวค่ะว่าเอาคนน้อยบวชเฮียนยังเหลือผู้เป็นไอ้เนอะผู้เป็นไอ้ไอ้หนึ่งยังเป็นพิการเขายังนกงามๆลูกนกงามๆชีบวชเลย <c oughs> อย่าเฝ้าอ,อย่าเฝ้าคิดเรือนเดี๋ยวเบิงอายก่อนอ่า เก้าอิศวรตั้ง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 นั้งตั้งตัามตั้งตั้นตั้ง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 ตัตังตั้งังตั้งตัตัตั้ังตั้งตั้ง้งต้งตั้งตั้ อายุเพียง45ปีเด <approved to. S 1> <laughs> ้อเป็นอะไกใช่ถชกเอาไปสอยผู้อื่นต่อนะ ที่บ้านโนนบอกแกวเด้อโนนบอกแก้วเมืองไซไทานีนครหลวงยิงจันชาทุอบุญน้ำกันเด้อฟางเทศอบุญน้ำกัน นม่ต้องเบิ่งอีกเธอนหนึ่งเด้อว,ว่าเพิ่นจะไปจากไหนถ้าว่าเอาผู้นึงไปบวชเนาะถ้าว่าเอาผู้นึงไปบวชกับชียังคนที่จะเป็นพิการเนาะว่าผู้ใดชีเบิง่งจังสิออันนี้ต้องเบิ่งกันไปนำ คนูกัยอนเพบุกทีวันลุกมีทีมุีมรุมีมก็มีมีมีีฟบุกเ่อาจจะเห็นาพห้องอ่านหนังอเล่นเล่นล่มีแล้ เดี๋ยวโทรศัพมีปัญหาเดี๋ยวขอออกไล่์สดแป๊บหนึ่ง